ซ้าย อุ้ย ซ้าย อุ้ย พายซ้าย พายซ้าย ซ้าย เข้าป่าแล้วครับ ยามเย็น ป่าอุดมสมบูรณ์ อุ้ย กลางคืน ผูกเชือกยาวเข้าป่าครับ ที่บริเวณโรงพยาบาล 1,000 กว่าไร่ครับ อุ้ย ซ้าย อุ้ย กลางวันก็เข้ามารักษาที่โรงครับ เรื่องอาหารน้ำท่าอุดมสมบูรณ์มากครับ โรงพยาบาลช้างจังหวัดกระบี่ครับ อุ้ย ซ้าย มาเมื่อ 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 มา มา ดู มา มา มาเร็ว มา มา ได้เวลากินหญ้าแล้ว นอนพักผ่อนแล้ว มานี่ มา มา มาลูก มา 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 ขวามาเมื่อเอ็ม ขวาเมื่อเอ็ม ขวาเมื่อเอ็ม ขวามาเมื่อ ขวามาเมื่อ ขวามานี่ ทางนี้ มา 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 อุ้ย ได้ ขายไป ขวามาเอ็ม มาเอ็ม เมื่อเอ็ม เมื่อเอ็ม มาเอ็ม มาเอ็ม เอ็ม เอ็ม มาเอ็ม เอ็ม มาเอ็ม ขวาเมื่อเอ็ม มาเอ็ม มาเอ็ม เอ็ม เอ็ม อย่าจ้าตากลางบ้านคน ไอ้คนตายโหงให้มาเร็ว มาเอ็ม มาเอ็ม เมื่อมาเอ็ม มาเอ็ม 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 เมื่อเอ็ม มาเอ็ม ขวาเมื่อเอ็ม ขวาเมื่อเอ็ม ขวามาเอ็ม มาเอ็ม ขวาเมื่อเอ็ม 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 ขวามาเอ็ม มาเอ็ม เมื่อเอ็ม มาเอ็ม เอ็ม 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 มาเอ็ม เอ็ม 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 เมื่อเอ็ม เอ็ม มา อุ้ย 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 ซ้าย อุ้ย ซ้าย ซ้าย อุ้ย ซ้าย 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 อุ้ย ซ้าย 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 ขวาเมื่อเอ็ม ซ้ายเมื่อเอ็ม ซ้าย เออ เดี๋ยวได้กินนะ ไม่ต้องห่วงเว้ย ถอยโกย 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 รู้แล้วได้ลำกินได้ กินได้ลำตรงนี้ เยี่ยวแล้ว ขี้แล้ว เยี่ยวแล้วครับ เอา โกย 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 เอา เอา ได้ เจ้าที่เจ้าทางฝากช้างกันครับ เก็บเล็มหญ้าเนี่ยครับ ทุกคนกังวลนะครับ กลัวช้างไม่ได้เข้าป่า แต่ป่าที่นี่เป็นพื้นที่เรียบครับ ป่าอุดมสมบูรณ์ครับ คลองท่อมครับ เอา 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 ไอ้นี่เดี๋ยวแล้ว เอา เอา เดี๋ยวหลุดแล้ว เอา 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 เปิด เปิด เอา ช้างนี่ออก ไป นิ่ง เอา ยามเย็นคืนนี้ครับ พลายประเสริฐนอนตรงนี้ พักผ่อนตรงนี้ครับ กินหญ้าตรงนี้ครับ มีน้ำด้วย มีโคลนด้วย โอเคครับ สวัสดีครับ